พูดเลยพูดเลย
ให้แม่พูดก็ได้นะ
อืม
น้ำตาลทรายซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว
ต้องมาประกอบเองส่วนแรกเลยสีแดงนี่ก็คือที่วางแขนหรือว่ากันตกของน้องนั่นเองนะคะจะมีทั้งสองข้างแบบนี้
แล้วก็น้ำมันหอย
พิงหลังนั่นเองน้องจะได้ไม่เมื่อย รวมถึงนี่ค่ะยาวๆนี่ขึ้นมาก็คือ
อันนี้เราจะทำไส้ ของเบอร์เกอร์ข้าวนะคะ
สวมลงไปแบบนี้นะคะ ก็ แขนนี่กดเข้าไปสองข้าง นี่เองค่ะ
เดี๋ยวบีมปั้น ตัวไหนก่อน อันนี้ต้องทอดก่อนหนึ่งแล้วก็
สามารถใช้งานได้เลย
ตามไปเอาแป้งกรอบมาให้แม่หน่อย
ก็จะใส่แป้งกรอบนิดหน่อย เพื่อให้หมูนี้แข็งสามารถปั้นได้ แล้วก็ใส่พริกไทยนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำมาปั้นเป็นก้อนเหมือนเบอร์เกอร์แล้วนำไปทอดนะคะ เดี๋ยวค่อยดูขั้นตอนต่อไปแล้วกัน ข้าวเนี่ยค่ะของสำหรับแซนด์วิชเบอร์เกอร์กะเพรานะคะเบอร์เกอร์ข้าวกะเพราเนี่ยเราจะใส่น้ำปลาแล้วก็พริกไทยและแป้งกรอบลงนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้แป้งติดตัว